A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้นกอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จะพาไปทานข้าวหมูแดงที่เปิดขายมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ร้านนี้เลยค่ะ นายดอกไม้ ร้านนายดอกไม้ตั้งอยู่ที่ถนนวชิรปราการ ในตลาดเก่าหน้าเก๋ง โดยที่มาของร้านมาจากการที่เจ้าของร้านเป็นคนจีนขายข้าวหมูแดง แต่จะย้ายกลับประเทศจึงได้ให้คุณพ่อของคุณดอกไม้ มาสานต่อความอร่อย ซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นที่หนึ่ง คุณดอกไม้มาสานต่อความอร่อย เป็นรุ่นที่สอง และปัจจุบันมีคุณไผ่และคุณกิ่งเป็นรุ่นที่สามที่มาสานต่อความอร่อย และขยายสาขาไปแล้วกว่า สาม สาขา มากันที่ทีเด็ดของข้าวหมูแดง ความอร่อยนั้นอยู่ที่น้ำราดหมูแดงที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ใช้เวลาเคี่ยวนานกว่า สิบ ชั่วโมง อีกทั้งหมูแดง หมูกรอบ และกุนเชียงก็ทำเองทั้งหมด เตาที่ใช้ก็ใช้เตาถ่านย่างหอมๆ ถ่านก็ใช้เป็นถ่านไม้โกงกาง ซึ่งทำให้ได้กลิ่นหอมมากขึ้นไปอีก ข้าวที่ทางร้านก็ใช้จะเป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวของทางร้านก็จะใช้เป็นข้าวหอมมะลิ รับประกันความนุ่ม ส่วนเครื่องเคียงก็จะใช้ผักบุ้งและแตงกวา ถ้าใครไปที่ชลบุรี แนะนำเลยว่าปักหมุดไปแวะทานกันได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ร้านนายดอกไม้เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ หก สี่ สอง อย่าลืมนะคะ นึกถึงข้าวหมูแดงที่ส่งต่อความอร่อยมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ต้องร้านนายดอกไม้ รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm.